สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดเรื่องเหรียญกันอีกสักหน่อยเนาะเป็นเหรียญโบราณเหรียญทรงคุณค่าเหรียญเก่าเหรียญแก่นะครับผม ก็เป็นเหรียญนะครับ อ่าอันนี้ท่านเคยเห็นกันบ้างไหมเอ่ยเคยเจอไหมครับ อันนี้คือเหรียญที่ใช้ในรัชกาลที่ห้านะครับกรุงสยามนะครับผม นะครับเขียนว่ากรุงสยามนะครับ กรุงสยามนะครับ รัชกาลที่ห้าเหรียญนี้จะมีตำหนินะครับโดนอะไรไม่ทราบนะครับ แล้วก็พระบรมมหาพิชัยนะครับ จปรนะครับแล้วก็มีพระมงกุฎ อะไรนะครับเรียกฉัตรใช่ไหมครับ เศวตฉัตรหรือเปล่าครับ ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันครับนะครับผมหรือเป็น มงกุฎหรือเป็นชฎาครับผม เนาะ แล้วก็ ยังจะไม่มี รูปพระบรม ฉายาลักษณ์นะครับผม ก็ดูนะครับ ก็ด้านนี้ด้านนี้ก็จะเขียนนะครับจำนวนเงินนะครับ นะครับมี ช่อนะครับ ชัยพฤกษ์หรือเปล่าครับ ดอกชัยพฤกษ์หรือเปล่าครับผมก็ ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ที่มีเขียนคำว่าอัดนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเลขแปดนะครับเลขแปดเห็นไหมครับ ก็จะเขียนว่าอันเฟืองนะครับ หนึ่งสองสี่สี่นะครับ น่าจะเป็นจุลศักราชนะครับ หนึ่งสองสี่สี่นะครับ คือเหรียญรุ่นนี้จะบันทึกอย่างนี้นะครับ ซึ่ง เอามาใช้นะครับเป็นทั้งนี้แปดอันเฟืองเท่ากับหนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาท นะครับเท่ากับหนึ่งบาทราคาเท่ากับหนึ่งบาทนะครับผม ซึ่งยุคนั้นเงินหนึ่งบาทนี่โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้าเราใช้คำว่าอัดโสรสเฟือง สตางค์ นะครับ กี่เฟืองเป็นหนึ่งบาทกี่ช่างนะ เป็นกี่ตำลึงอะไรเงี้ยเขามีสูตรอยู่นะครับผม มีการเรียกกันนะครับ ก็ คร่าวๆก็ อะไรอ่ะ แปดร้อยเบี้ยนะครับเป็นหนึ่งเฟืองนะครับผม นะครับ เบี้ยนะครับเบี้ย นะครับ ที่เราใช้เงินเบี้ยกันนะครับแล้วก็ห้าสิบเบี้ยเป็นหนึ่งโสรสนะครับ ห้าสิบเบี้ยนะครับเท่ากับหนึ่งโสรสนะครับ แล้วก็สิบหกโสรส จะเท่ากับหนึ่งเฟืองนะครับผม คิดดูนะครับแล้วก็คิดเป็นเบี้ยเท่าไหร่ครับผม แปดร้อยเบี้ยใช่ไหมครับ แล้วก็สองโสรสเนี่ยเป็นหนึ่งอัดนะครับเท่ากับแปดนะครับสองโสรสนะครับผม แล้วก็ แปดอัดนะครับเป็นหนึ่งเฟืองนะครับผม สองอัดเป็นหนึ่งเสี้ยวนะครับหรือไพ่นะครับสี่อัดเป็นหนึ่งเฟืองนะครับผม นะครับ สองเสี้ยวหรือไพ่เป็นหนึ่งซีกนะครับสอง เสี้ยวหรือไพ่เป็นหนึ่งเฟืองนะครับสองซีกเป็นหนึ่งเฟืองแต่สรุปง่ายๆคือเหรียญนี้ โอ้โทษทีครับ แปดอันแปดเฟืองนะครับ นะครับ แปดอันเฟืองนะครับ เท่ากับหนึ่งบาทนะครับเหรียญนี้ ซึ่งมีมูลค่าสูงนะครับในสมัยนั้นนะครับ นะครับ ถ้าเทียบเป็นสลึงก็สองเฟืองนะครับเป็นหนึ่งสลึงนะครับสี่สลึงเป็นหนึ่งบาทนะครับ นี่มีมูลค่าเท่ากับสี่สลึงนะครับนะครับ แล้วก็โอ้โห แล้วก็ สี่บาทนะครับเป็นหนึ่งตำลึงนะครับสี่เหรียญนี้เท่ากับหนึ่งตำลึงนะครับผม นะครับผม ยี่สิบตำลึงเป็นหนึ่งชั่งนะครับแปดสิบชั่งเป็นหนึ่งหาบโอ้โหนี่มโหฬารเลย สมัยนั้นก็รวยเลยครับเป็นเศรษฐีนะครับ และนี่ท่านเปรียบเทียบดูนะครับ เท่ากับมูลค่าหนึ่งบาทเนี่ย หนึ่งเหรียญเนี่ย แล้วถ้ามีหลายๆเหรียญเนี่ยจะ ซื้ออะไรได้บ้างครับ ซื้อไร่ซื้อนาได้นะครับ สมัยก่อนไม่ได้แพงนะครับไร่นาครับ ไร่ละกี่บาทเท่านั้นเองนะครับสมัยก่อนนี้ เดี๋ยวผมก็ ไม่แน่นะครับรอแป๊บนึงครับ ข้อข้อเพื่อนๆครับข้อมูลก็มาจากเมื่อก่อน ขุดคลองรังสิตนะครับคลองรังสิตขุดสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ สมัยก่อนนะครับก็ว่าจ้างบริษัทกันนะครับก็ ซึ่ง เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับรัฐบาลก็ ว่าจ้างนะครับบริษัทมาขุดคลองรังสิตนะครับ นะครับที่ดินในทุ่งรังสิตนะครับ ซึ่งก็ ในทุ่งรังสิตที่บริษัทยังไม่ได้ขายรวมราคา สามแสน บาทนะครับตอนนั้นก็ที่ดินก็ราคาไร่ละสี่บาท นะครับผม เมื่อปีสองสี่ห้าสี่นะครับ สองสี่ห้าสี่นะครับไร่ละสี่บาทนะครับผม ก็ดูคิดดูนะกันนะครับคลองรังสิตนะครับขุดในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับพ่อหลวงรัชกาลที่ห้านะครับท่านก็คิดดูแล้วกันเหรียญเนี่ย นะซื้อที่ไร่ที่นาได้แล้วกันนะครับ สี่บาท เหรียญเดียวก็ได้หนึ่งงานนั่นแหละที่ดินเนี่ย โอ้โหมามูลค่ามหาศาลนะครับผม เอ่อ แล้วก็ ตั้งแต่พศสองสี่สองสี่สองห้าครับผม เนาะ เหรียญนี้นะครับ ใช้ นะครับผลิตเมื่อปีสองสี่สองห้านะครับผม แล้วก่อนหน้าที่ที่ดินที่รังสิตอีกนะผมว่า ก่อนอีกนะครับก่อนก่อน สองสี่สองห้านี่น่าจะก่อนอีกครับ เหรียญนี้ออก ก่อนขุดคลองรังสิตอีกนะครับ คลองรังสิตนี่เริ่มมาขุดเมื่อปี ไหนเนี่ย สี่หนึ่งว่าสี่ศูนย์นะครับ โทษทีครับ เพราะงั้นเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่านะครับผมเป็นเหรียญเก่าโบราณนะครับเหรียญนี้ก็ดูสภาพยัง สดใสดีครับ สวยงามครับผมสวยงาม สวยงามสวยงามนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งไม่มี เป็นเหรียญที่ไม่มีรูปพระบรมฉายาลักษณ์นะครับเป็นเหรียญ มีแต่พระนามนะครับ พระบรมาภิไธยนะครับพระนามตัวย่อครับตัวย่อพระบรมาภิไธยนะครับ จปรนะครับผมของเสด็จพ่อรห้านะครับผม เป็นเหรียญทองแดงนะครับสวยงามครับไม่มีไม่มีฟันเฟืองไม่มีเขาเรียกอะไรครับฟันเฟืองเลยครับ ไม่มีเฟืองนะครับเหมือนฟันเฟืองครับเป็นเรียบนะครับผม เรียบนะครับ ก็ เป็นถ้าเกิดท่านใดมีก็เก็บรักษาไว้นะครับให้ลูกให้หลานนะครับไปเป็นประวัติศาสตร์นะครับผม เดี๋ยวจะแปลกใจว่าตัวเลขเอ๊ะทำไมตัวเลขเป็นแบบนี้ตัวเลขนี่คือตัวเลขจอสอนะครับ สมัยรัชกาลที่ห้านะครับมีทั้ง รอสรอสอ นะครับ และจอสอนะครับผม ซึ่งจะมีใช้ทั้งสองอันนะครับ ผมก็ยังงงๆอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวจะงงๆจะอธิบายกันเรื่องจุลศักราชก่อนนะครับผม จุลศักราชเนี่ย นะครับ อาจะใช้เกี่ยวกับเรื่อง อ่า ในเอกสารประวัติศาสตร์นะครับ จุลศักราชนะครับ ตำนานล้านนาแล้วว่าศักราช นี้ตั้งขึ้นในพม่าเมื่อปีพศ หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ หากต้องเปลี่ยนเป็นพุทธศักราชให้เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บวกเข้ากับจุลศักราชนะครับผมก็จะออกมาเป็นพศนะครับ ให้เป็นที่เข้าใจกันนะครับจุลศักราชมาก่อน มาก่อนนะครับรัตนโกสินทร์นะครับรัตนโกสินทร์ศกนะครับผม มาก่อนรอสอนะครับจอสอมาก่อนรอสอนะครับ ซึ่งต่อมา พ่อหลวงรัชกาลที่ห้าก็ ทรงให้ยกเลิกนะครับ จอสอนะครับยกเลิกจอสอนะครับ นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นใช้รอสอแทนนะครับ รัตนโกสินทร์ศกแทนนะครับผม เริ่มใช้ในสมัยยุคเสด็จพ่อรห้านะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะครับสองสี่สามสองนะครับ โดยให้นับพศตั้งแต่ สองสามสองห้านะครับ ปีที่สถาปนา กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นปีรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับ ก็ เหรียญนี้ก็ทรงคุณค่านะครับ ก็หวังว่าท่านคงจะได้ความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน นะครับ โชคดีมีชัยนะครับตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ